Vigo Champ ยกสูงผ่อนแค่ ห้าพันเก้าร้อย มีอะไรบ้างไปดูกัน คันนี้สีดำเดิมทั้งคัน จมูกระบายความร้อน กระจังหน้าโครเมียม มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งขอบ สิบเจ็ด ยางใหญ่ๆ พร้อมลุยทุกสถานการณ์ กุญแจรีโมทเซ็นทรัลล็อกครับ คันนี้ open cab ภายในเดิมเอี่ยมทุกจุดขาวนวลเอี่ยมมาก วิทยุคอนโซลเดิมพร้อม blower หนึ่งตัว โอ้โห จี๊ดมาก สนใจไม่ควรพลาด ผ่อนแค่ ห้าพันเก้าร้อย และยังได้แม็กไลเนอร์ สภาพเดิมเอี่ยมกริบๆ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องเดิมเอี่ยมไม่เคยชนเพจมอกคานหน้าซ้ายขวา อยู่ครบไม่เชื่อมาดูได้เลยกับตาตัวเองนะครับ คันนี้เรามีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้ หนึ่ง ปี และรับประกันโครงสร้างชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อ ยินดีคืนเงินให้แสนหนึ่ง Vigo Champ คันนี้ผ่อนแค่ ห้าพันเก้าร้อย สนใจ inbox หรือโทรมา ตรงนี้ชอบกดถูกใจได้เลย